ข้าราชการมีสิ่งสำคัญที่ควรยึดมั่นอยู่สองอย่าง อย่างหนึ่งคือผลประโยชน์ของแผ่นดิน อีกอย่างหนึ่งคือความถูกต้องเป็นธรรม ผลประโยชน์ของแผ่นดินเป็นเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติราชการ ส่วนความถูกต้องเป็นธรรม เป็นรากฐานและแนวทางปฏิบัติเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น พระราโชวาท สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร พระราชทานแก่ข้าราชการพลเรือน เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน ประจำปี 2562 ณ สวนอัมพร เมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2562
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 ดินแดนแห่งมิตรภาพและความสุข ตั้งอยู่เลขที่ 889 หมู่ 6 ถนนพิษณุโลกอุตรดิตถ์ ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก ดูแลพื้นที่ 4 อำเภอได้แก่ อำเภอวัดโบสถ์ อำเภอพรหมพิราม อำเภอชาติตระการ และอำเภอนครไทย มีจำนวนโรงเรียนในสังกัดทั้งสิ้น 161 โรงเรียน มีนักเรียนเข้ารับการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดจำนวน 18,596 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 1,536 คน และบุคลากรปฏิบัติงานในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 81 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายยศภัค จรัสสุภชยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 ดังนี้ นายกฤษณะทองยิ่ง และนางนุสลาทองดอนคำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 ขับเคลื่อนการบริหารจัดการศึกษาให้บรรลุตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เพื่อนำลงสู่การบริหารเชิงพื้นที่ตามสภาพบริบทปัญหาและความต้องการภายใต้รูปแบบการบริหารงาน 5P 4Q โมเดล บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์องค์กร พัฒนาผู้เรียนสู่สังคมอนาคตให้เป็นคนดีมีคุณภาพและมีความสุข วัฒนธรรมองค์กร เป็นเลิศบริการ ประสานเครือข่าย ประสานใจด้วยทีม ค่านิยม ยิ้มแย้มแจ่มใส เต็มใจบริการ สำนักงานแห่งความสุข โดยได้กำหนดจุดเน้นในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา เพื่อให้สถานศึกษาและบุคลากรทางการศึกษา ใช้เป็นแนวทางในการจัดการศึกษา ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด 7 จุดเน้น ได้แก่ 1. เร่งรัดส่งเสริมพัฒนาการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น 2. มีผลการประเมินระดับชาติเพิ่มขึ้นอย่างน้อยร้อยละ 3 3. มีการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในให้มีความเข้มแข็งตามบริบทพื้นที่ 4. มีการนิเทศภายใน 5. มีการจัดตั้งและพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน
6. มีการพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน และการปฏิบัติงานของบุคลากร
และ 7. มีการส่งเสริมผู้บริหารและครูผู้สอนในการพัฒนา Best Practice ของโรงเรียน
จากนโยบายสู่การปฏิบัติ พัฒนาคุณภาพนักเรียนในสังกัดอย่างทั่วถึง ต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ ด้วยความร่วมมือที่มีความเข้มแข็ง ประกอบด้วยทีมผู้บริหารการศึกษา ข้าราชการ และบุคลากรทางการศึกษา องค์คณะบุคคล รวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกองค์กร ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ เป็นพลังสู่ความสำเร็จ จึงได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงาน ดังผลสำเร็จที่เกิดขึ้น ดังนี้ ด้านคุณภาพนักเรียน มีผลการประเมินและทดสอบระดับชาติ
ปีการศึกษา 2566
ในการประเมินด้านการอ่าน RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีคะแนนเฉลี่ย 2 สมรรถนะ ด้านการอ่านออกเสียง และการอ่านรู้เรื่อง สูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมาร้อยละ 1.57 สูงกว่าระดับประเทศ 0.56
ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา 3.92
กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา 0.63 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา 3.14 และกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา 2.95 นักเรียนได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์จำนวน 1 คน ได้แก่ เด็กหญิงกัญญนัท เกลียท่าทราย นักเรียนโรงเรียนบ้านนาขุมคัน ผลคะแนนทดสอบโอเน็ตในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา 0.15 ด้านผลสำเร็จที่เกิดกับโรงเรียนในสังกัด โรงเรียนบ้านเนินสุวรรณ ได้รับรางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปี 2566 โรงเรียนวัดนาขาม ได้รับรางวัลที่ปรึกษา โรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปี 2566 โรงเรียนบ้านป่าซ่าน ได้รับรางวัลพระราชทาน ระดับประเทศ ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา 2566 และโรงเรียนศรีภิรมย์พิทยา ได้รับรางวัลเหรียญทอง ในการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์แนวคิดใหม่ ระดับประเทศ และเป็นตัวแทนเข้าร่วมการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ในเวทีระดับนานาชาติ 2023 International Exhibition for Young Inventors World Contest ทางระบบออนไลน์ ผ่านคลิปวิดีโอ ในช่วงเดือนกันยายน 2566 ณ ประเทศไต้หวัน ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ในชื่อผลงาน อุปกรณ์ช่วยเปิดฝาเกลียว โดยเด็กชายธนากรน้อยเพ็ง และเด็กชายธนภูมิม่วงมันดี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ด้านผลสำเร็จที่เกิดกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 คะแนน 98.25 ระดับดีเยี่ยม ทุกความสำเร็จอันเกิดจากความสามัคคีในหมู่คณะ ได้สร้างศรัทธาและความเชื่อมั่นจากทุกภาคส่วน หลอมรวมความเป็นเอกลักษณ์ขององค์กร ดินแดนแห่งมิตรภาพและความสุขโดยแท้จริง